ขาโคตรยาวกับไรอันแกฟเฟนแบกใช้แล้วเป็นยังไงควรล่าไหมควรอัพสุดเตี่ยวแบบไหนเดี๋ยววันนี้จะพาไปแล้วแกฟเฟนแบกร่างนี้ก็มาในแพ็คเดียวกับคิงโมโชซิงมาในสไตล์ Orchestrator พร้อมสกิลพิเศษ Long Reach Tackle หรือมีระยะการสกัดที่กว้างมากขึ้นแล้วด้วยบวกสรีระของเจ้าตัวที่ค่อนข้างสูงยาวขาโคตรยาวบวกกับสกิลนี้อีกโอ้โหแม่งเลยยิ่งเห็นชัดเลยว่าเข้าสกัดได้มีระยะโคตรกว้างการจ่ายบอลการครองบอลก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีเลยแอบคล้ายเซอร์จิโอบุสเกตลูกกลางอากาศก็สบายอยู่แล้วเพราะเจ้าตัวมีความสูงถึง 190 เซนติเมตรตำแหน่งที่สามารถเอาไปยืนได้ดีเลยก็คือกองกลางตัวรับตัวเดียว หรือไม่ว่ายืนคู่กับพวก box to box ก็ได้ จะยืนคู่ anchor man ดีๆสักตัวก็ได้แกฟเฟนแบกก็จะเป็นตัวที่ยืนขึ้นมาสูงกว่าคอยเชื่อมเกมแล้วก็คอยดักสกัดให้ก่อน สุดเตียวในการอัพก็จะประมาณนี้ผมก็จะเน้นไปเรื่องของความสมดุลอาจจะเพิ่มในเรื่องของการครอบครองบอลขึ้นมาเยอะหน่อยเพราะว่าไรอันเกฟเฟนแบกเนี่ยเวลาดักบอลได้มันมีโอกาสที่จะต้องครองบอลสักแป๊บหนึ่งก่อนที่จะจ่ายบางที turn ซ้าย turn ขวา turn หนีอะไรแบบเนี้ยส่วนสกิลที่ควรใส่ก็จะมีดังนี้ Weighted Passing Slide Tackle Aerial Superiority Heading แล้วก็ Fighting Spirit ประมาณนี้สำหรับไรอันแกฟเฟนแบกใครใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งโคตรของดีเลยนะ